ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ ช่อง ทำเกษตรทุนน้อยนะครับหนุ่มน้ำมนต์คนพอเพียงนะครับวันนี้เราจะมาดูการกลั่นน้ำส้มควันไม้แบบง่ายๆนะครับ ง่ายมากนะครับก็คือ เราเนี่ยต่อท่อมาจาก ถ่าน เตาถ่านเรานะครับเตาถ่านเราก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ ก็ใช้ขี้เถ้านะครับ ใช้ฟาง ชุบกับน้ำนะครับกลบกลบกลบแล้วก็เอา ขี้เถ้าเนี่ย ที่เราได้จากการ เผาพวกวัสดุเศษฟางอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็กบกบกบแล้วก็จุดไฟนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องทำยากนะครับต่อมาครับเป็นไม้ไผ่นะครับ อ่าแล้วก็มาเข้า ตัวถังของเรานะครับถังของเราก็ เอาน้ำไว้ข้างบนนะครับเอาน้ำไว้ข้างบนอ่าเมื่อความร้อนของไอเนี่ยมาเจอกับความเย็นก็จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำนะครับ ก็กลั่นเป็นน้ำส้มนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เอาถังออกก่อนนะ อึ๊บ น้ำนี่เราก็ถ้ามันร้อนก็ ก็คอยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อึ๊บ โอ้โห นี่นะครับ เห็นไหมครับอ่านี่ก็คือ น้ำส้มควันไม้ที่เราได้นะครับ ก็ถ้าขายก็ ขวดหกร้อยมิลลิลิตรเนี่ยก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับที่ผมขายอยู่นะครับ โอเคถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเกษตรทุนน้อยด้วยนะครับครับสวัสดีครับ